ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับกดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับเวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ไปดูคลิปกันใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆอีกมากมายเช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมายและยังรับเติม Robux ID Pass แท้ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเองก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับไปจัดกันเลยและ go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับรถ4.8 ล้านทำไมพี่ถึงซื้อรถคันนี้นะครับทุกคนก็พี่ขายแม็กลาเรนทิ้งน้องๆน่าจะรู้แล้วครับทุกคนแม็กลาเรนพี่ขายทิ้งเพื่อมา เอารถคันนี้นะครับ4.8 ล้านทุกคนโคตรหล่ออ่ะแบบทรงหล่อมากเลยรถคันนี้พี่มองว่าแบบเท่เลยเครื่องอยู่ข้างหลังนะทุกคนแล้วก็ที่เก็บของอยู่ข้างหน้านะโคตรหล่อครับแล้วก็เปิดท้ายเปิดหลังได้สาวๆนั่งได้แค่คนเดียวนะครับนอนๆเดี๋ยวพี่จะให้ดู speed นะครับแบบ speed เดิมๆมันเท่าไหร่นะครับวิ่งเดิมๆนะ มันจะค่อยๆไปนะครับดูดิ ตอนนี้ไป400แล้วทุกคน ตอนนี้ไป400แล้ว อันนี้คือแต่งเต็มนะครับแต่งเต็มนะ ได้525 525นะครับได้525กับ524นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะกด status แล้วนะ โอ้เกือบ6ทุกคน speed พี่เกือบ6อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าพี่แต่งไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูสำหรับตัวโช้คนะทุกคนพี่ติดตั้งอันหนึ่งนะเพื่อแบบให้มันโหลดต่ำนะครับทุกคนถ้าเป็นอันสุดท้ายมันจะแบบ <laughs> เอาไว้ขึ้นเขาเลยทีเดียวนะ อันนี้คือเครื่องพี่แต่งเครื่อง4นะครับราคาประมาณ 300,000 นะเครื่อง4นะทุกคนแล้วก็เทอร์โบนะครับเทอร์โบก็อันที่4นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เบรกพี่อันเบรกแข่งนะครับอันที่4เหมือนกัน แล้วก็เรื่องยางพี่ก็เอาอันที่4เหมือนกันนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นของการขับเคลื่อน4ล้อนะแบบพี่อันที่3นะแล้วก็เพิ่มนะครับอันนี้คือแบบ speed นะครับพี่มีอันที่3นะครับผมตอนพี่ก็อันที่3นะครับบอกพี่ไม่มี game pass นะ game pass พี่ไม่ซื้อไว้นะครับผม game pass ไม่กี่บาทนะโอ้ตังค์มันไม่มีอ่ะ125 Robux ครับไม่มีเลยพี่เลยอันที่3นะครับเอาง่ายๆพี่สายฟรี พี่สายฟรีนะครับพี่สายฟรีตังค์หมดเอาง่ายๆทุกคน พี่แต่งก็แต่งประมาณนี้ครับชุดแต่งของพี่นะเดี๋ยวพี่จะพามาลองสนามหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงเฮ้ยมีคนนั่งรถพี่ทุกคน มันมีคนนั่งรถพี่ด้วย ได้ลองนะครับว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะครับทุกคนสนาม drag นะทุกคนสนาม drag ขอให้สัก7ก็ยังดีนะแบบ7อ่ะ ขอให้สัก7อ่ะ 7 เป๊ะก็ยังดีนะ 7.6 ว่ะ 7.6 อ่ะ อันนี้คือมันต้นไม่ค่อยดีนะรอบต้นไม่ค่อยดีนะครับเอาไว้วิ่งทางไกลนะครับรถคันนี้ทุกคนเดี๋ยวพี่ไปลองสนาม2ต่อนะครับ จะลองรถมาสนาม2หน่อยจะลองรถ <laughs> พี่จะลองรถนะครับอันนี้คือใครไม่รู้ว่าคนไทยนะครับคนไทยพี่เลยให้เขามาช่วยลองรถให้นะครับ ว่าความเร็วสนาม2เป็นยังไงนะครับทุกคนกี่บาทนี่ <laughs> 400 480,000พี่บอกเขาว่า480,000 <laughs> ไปลองเลยทุกคน พี่ได้ 28.8 อ่ะทุกคน 28.83 อยู่อ่ะเอ้ย 28.3 28.83 วินะครับผมเฮ้ยไม่เขียนว่าดีอยู่พี่เลยพูดตามนะครับผมโอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคนเดี๋ยวลองให้ไปสนาม3ไหม เขาจะเป็นสนาม3ไหมเอ้ยมีคนสนาม3เดี๋ยวถือโอกาสลองพอดีเลย ลองรถพอดี สนาม3นะครับ จะได้กี่วินะครับผมพี่อาจจะขับรถสนาม3ไม่แข่งเท่าไหร่นะ สนาม3พี่ขับไม่แข่งนะครับ มาแล้วสนาม3ทุกคนขับไม่แข่งนะเว้ย โอ้ย มันอาจจะได้น้อยกว่านี้นะเวลาทุกคน โอ้ย สนาม3นี่มันใช้ฝีมือจัดเลยนะพี่ว่าจะหาซื้อรถคันใหม่อยู่นะเอาไว้แข่งสนาม3เล่นเก็บตังค์นะครับผมสนามนี้แบบ ดูดิ ไม่ไหววะ ไม่ไหวพี่แข่งสนาม3ไม่ตึงเลยอ่ะโอ้โห พี่ไก่เลยอ่ะทุกคนสนาม3อ่ะ เวลามันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่พี่แบบทนอย่างเดียวเลยมันได้ก็พี่ได้ 200.85 วินาทีนะครับผมโอ้โห คือพี่ชนเต็มๆนะพี่ชนเยอะครับคือมันอาจจะได้ เวลาดีกว่านี้นะทุกคนแต่พี่แบบ เลยป้ายเก็บคะแนนแล้วก็ชนนู่นชนนี่นะครับ พี่ขับรถไม่แข่งขับรถไม่เก่งเลยนะสนาม3อ่ะก็ได้ประมาณ ก็ได้เวลาคร่าวๆของพี่ก็ได้ 200.85 วินาทีนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เด้อทุกคนก็ถ้าใครอยากให้รีวิวรถคันไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็ bye bye ครับ see you ครับ bye bye
Together, but there's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. ถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Baby, get you off my life, sweetheart, do you know?